เริ่มต้นก็ คุณผู้ชมก็ถวายพระพร นะครับ พระองค์ภาเนาะ
ใช่ค่ะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดานะคะก็ขอให้พระองค์ทรงหายจากพระการประชวรในเร็ววันค่ะ
ครับ ครับ
มีการถวายพระพรในพื้นที่ต่างๆนะคะจุดหลักอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์นะคะเปิดให้ถวายพระพรตั้งแต่เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมนะคะเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็มีประชาชนจากพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศค่ะเดินทางเข้ามาร่วมลงนามถวายพระพรเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ทางโรงพยาบาลนั้นก็เปิดโอกาสให้กับประชาชนได้ถ่ายรูปร่วมกับพระรูปด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ส่งเสริมขวัญกำลังใจของทั้งประชาชนให้เกิดความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือสามารถที่จะไปถวายพระพรผ่านทางเว็บไซต์ของหน่วยราชการในพระองค์ได้
ครับ
นะคะ
ก็เราเห็นคณะบุคคลนะครับแล้วก็ประชาชนที่เดินทางกันไปนะครับ ถวายดอกไม้แจกันดอกไม้ นะครับลงนามถวายพระพรนะครับที่โรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทย ไปกันอย่างหนาแน่นคึกคักเลย นี่คือความรักที่ ประชาชนพระสกนิกรมีให้ต่อพระองค์ท่านเนาะ
ใช่ค่ะมีให้ต่อเจ้าฟ้าพระองค์นี้นะคะ
คือพี่เนี่ยเกิดมาได้เห็นพระองค์ท่านตั้งแต่เป็นพระองค์หญิงน้อยครับ นะครับเห็นตั้งแต่พระองค์ท่านยัง ทรงเล็กๆกันนะ
ค่ะตอนนั้นพี่ก็โตพอที่จะจำได้แล้ว
จำได้ครับจำได้พระองค์ท่าน44พรรษาผม54
ค่ะ ก็10 ปีตอนนั้นก็พี่ก็โตประมาณนึงแล้วจะจำได้
ก็จำได้เลยนะครับแล้วก็คืออยู่ในตาอยู่ในจิตอยู่ในใจเราเห็นการเติบโตของพระองค์ท่านมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งพระองค์ท่านมี พระกรณียกิจต่างๆมากมายนะที่เป็นการช่วยเหลือประชาชนผู้ต้องขังนี่นะ
ค่ะ
ชาวเขานี่นะ
ไปถึงสรรพสัตว์ด้วยนะคะช้างต่างๆ
ใช่ นะครับการช่วยเหลือแล้วก็ท่านก็มีบทบาทท่านเป็นทหารนะครับท่านเป็นอัยการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายเป็นอัยการจังหวัด นะครับแล้วก็เป็นอะไรอีกครับ
ท่านดูแลเด็กๆด้วยนะคะในโครงการต่างๆ
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ สุขภาพอนามัยเด็กที่เป็นผู้ต้องขังอย่างเงี้ยค่ะให้ป่รับมาเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็มีวินัยเรื่องของการกีฬาด้วย
ครับใช และที่สำคัญที่สุดนะครับที่สำคัญที่สุดนะที่เป็นโครงการแรกๆของพระองค์ท่านนะครับก็คือการจัดตั้งมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากพึ่งพาเนี่ยนะครับไม่ใช่พอพานสระอานะแต่เป็นพอสำเภาสระอาและพยานน้อย
ค่ะ
ก็คือเพื่อนพึ่งพาก็คือพระองค์พา
ใช
นะครับซึ่งตอนนั้นผมที่ได้มีโอกาส
่
สนับสนุนการประชาสัมพันธ์นะครับในกิจกรรมของทางมูลนิธิ นะครับโดยสภากาชาดไทยเนี่ยนะครับก็ เราในฐานะที่เป็นสื่อนะสนับสนุนก็คือการประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ได้สอบถามว่าเพื่อนพึ่งพาพอสำเภาสละอาเนี่ยทำไมไม่เป็นพอพานสละอาก็ได้รับแจ้งว่าพระองค์พา
ใช่ค่ะ เป็นชื่อมาจากเป็นพระนามของพระองค์นะคะ
นะครับ เป็นพระนามของพระองค์ท่านนะครับคุณหมอพิชิต ผมลืมนามสกุลท่านขอประทานอภัยนะครับคุณหมอพิชิตนี่เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนมูลนิธินะครับเรียกว่าไปไหนไปกันนะครับฝนตกน้ำท่วมท่านทั้งขับรถเองพารถไปเองบนหลังคารถมีเรือนะครับจอดรถเรือไปต่อเลยนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ไม่ให้เป็นอุปสรรค
ใช่นะครับแล้วก็ทุกๆปีนี่ก็จะมีงานของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาเป็นการระดมทุนซึ่งเดิมทีในจัดที่วังสวนกุหลาบ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ย้ายสถานที่
เคยไปไหมเคยไปไหมที่เทเวศนะ
ไปถ่ายทอดสดมาเป็นประจำทุกปีค่ะ
ใช่ ผมไปประจำเลยเมื่อก่อนเนี่ยนะ
ใช่ ไปถ่ายทอดสดทุกปีเลย
เพราะว่าได้ข้าวได้ของไปซื้อทำบุญด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับมีอาหารการกินจากที่วังสวนกุหลาบ
แล้วก็หลังๆมาเนี่ยเปลี่ยนสถานที่เป็นจัดที่สวน สิริกิติ์นะคะ
นี่ล่าสุดเนี่ยปีนี้นะเมื่อต้นธันวาเนี่ยนะ
สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ประมาณ3ปีแล้วค่ะที่จัดที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ
ใช่ ก็มาจัดที่นี่เป็นการระดมทุนแล้วก็เราเห็นคลิปใน
ใช่
TikTok นั้นที่พระองค์ท่าน เสด็จไป นะครับที่ในงานนี้นะครับแล้วก็มีประชาชนถวายเงิน
ค่ะ
นะครับพระองค์ท่านย้ำเลยนะเงินนี้เราไม่ได้เอาไปไหนนะท่านใช้คำพูดนะชาวบ้านเลยเนาะเงินนี้เราไม่ได้เอาไปไหนเอาไปช่วยชาวบ้านนะท่านย้ำเลยเนาะเอาไปช่วยชาวบ้านนะ
พี่พูดถึงเหตุการณ์นี้นะคะอ่านข่าวในวันที่เป็นวันเกิดพระองค์นะคะวันที่7ธันวาคมเนี่ย
ครับ
จะเห็นข่าวในพระราชสำนักอะค่ะก็มีหน่วยงานต่างๆเข้าเฝ้า
ครับ
แล้วก็ถวายเป็นเงินรายได้เพื่อสมทบมูลนิธิต่างๆพระองค์ท่านก็ได้พระราชทานคืนทุกมูลนิธินะคะ
ครับ
เป็นปีแรกที่เห็นแบบนั้น
ครับ
อาจจะอ่านข่าวตรงวันนั้นวันเดียวหรือว่าท่านทำมาเป็นตลอดแล้วก็ไม่ทราบแต่ปีนี้เห็นภาพชัดเจนว่าท่านส่งคืนให้กับทุกมูลนิธิเลย
ครับ มูลนิธิถวาย
แล้วท่านก็คืนให้เลย
และท่านก็คืนเพราะมูลนิธิก็มีบทบาทไปช่วยสังคมอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ส่งต่อเลย นะครับเพราะงั้น ในวันที่พระองค์ท่าน ทรงประชวรนะครับเราจึงได้เห็น เหล่าประชาชนพระสกนิกรได้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์ท่าน และที่สำคัญเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบรรดาทูตานุทูตนะครับหลายๆประเทศเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างท่านเอกอัครราชทูตจีนนะครับสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเนี่ยท่านก็ไปลงนามถวายพระพรและก็เซ็นชื่อเป็นภาษาไทย เป็นเซ็นชื่อท่านเป็นภาษาไทยเลย นะครับแล้วก็เนี่ยเราก็เห็นเนี่ยนะครับแล้วก็ สมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานด้วยนะ
จะเสด็จมาทรงถวายพระพรนะคะ
ท่านเสด็จนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็พี่น้องชาวเขาอะไรต่างๆเหล่านี้ที่เคยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านเนี่ยนะครับก็ได้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดีนะครับเราประชาชนก็เช่นเดียวกันนะ ทำบุญไหว้พระปล่อยนกปล่อยปลาหรือไม่ปล่อยมันก็เถอะแค่ไม่จับมันมากินมาฆ่านี่ก็ได้ไหม
ก็ถือว่าได้บุญเต็มที่แล้วค่ะ
ก็ถือว่าได้บุญ นะครับ
ไม่ทำผิดศีลข้อ5 ศีลทั้ง5 ข้อนะคะ
ใช่ ใช่ครับ